ขอเจริญพร
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ต่อไปจะเป็นการแนะนำคณะวิทยากรก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่การบรรยายนะคะ ก็ขอสวัสดีกราบสวัสดีคณาจารย์และคุณครูอันทรงเกียรติทุกๆท่านนะคะที่ได้ สนองคุณแผ่นดินนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนนะคะที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนรู้เราไม่สามารถทราบได้เลยว่าผู้ที่มาให้ความรู้เรานั้นชื่อเสียงเรียงนามนะคะ อย่างไรแบบไหนนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณครูยโสธราขอแนะนำคณะวิทยากรให้ทราบนะคะ ท่านแรกนะคะก็คือพระอาจารย์พระมหาสุพจน์สุวรรณจิตโตนะคะ เป็นหัวหน้าคณะพระวิทยากรนะคะ อันนี้เลยค่ะ เอายกมือสาธุพร้อมกันดังๆค่ะ เสียงไม่ดังเลย เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง
สาธ
เสียงไม่ดังเลย
ุ
เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง
สาธ
อ่าท่านที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ
ุ
อ่า ท่านที่สองนะคะ ที่จะขึ้นนำเสนอในช่วงเช้านะคะ ท่านแรกวันนี้อยู่ด้านบนนะลูก ชื่อว่าพระอาจารย์วิดลคุณยุตโตนะคะ อ่า ท่านจบปริญญาตรี ตอนนี้กำลังเรียนต่อปริญญาโทนะคะ สาธุพร้อมกันค่ะ
สาธุ
อ่า ท่านที่สามนะคะ อ่า นี้เป็นในใครเป็น เอฟ ซี ก็จะรู้จักในนามของท่านพระอาจารย์โอโมนะคะ อ่า ท่านมีนามว่าพระอาจารย์พิธิวัฒน์ปุญญกุสโล หรือหลวงพี่โอโมของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกลูก เห็นท่านหล่อๆใส่แว่นตายกมือไหมคะ อาสาธุพร้อม อาสาธุพร้อมกัน
สาธ
อ่า
ุ
นะคะ แล้วก็ท่านที่สี่นะ